สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน หวังว่าจะได้ดู LISA from the New Girl Group Celebrity Institute มากันแล้วใช่ไหมมาวีกับแอดต่อสักเล็กๆ น้อยๆนะจ๊ะ ส่วนตัวแอดเนี่ยขอจะพูดตั้งแต่ต้นรายการจนไปถึงปลายรายการแบบสรุปรวบยอดกันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ ซึ่งพิธีกรคนนี้เนี่ยเขาเป็น professional มากๆ ดูเข้ากับน้องลิซ่าของเราจริงๆทุกคนแล้วก็แบบว่า น่าจะรักเด็กด้วยเหมือนกันและน้องลิซ่าของเราอย่างที่บอกว่ามาออกรายการเนี้ยเหมือนเป็นการเปิดมิติใหม่เลยทุกคนเดี๋ยวมาฟังกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะจ๊ะแอดเนี่ยก็ยอมรับว่าแปลได้บ้างไม่ได้บ้างเอาเป็นว่าพูดข้างกว้างแล้วกันเนาะไม่ต้องแปลทั้งหมดนะจ๊ะเริ่มมาถึงเปิดรายการคุณพิธีกรเนี่ยเขาก็อัญเชิญน้องลิซ่าของเราโดยการพูดเกริ่นว่า Superstar Global ระดับโลกจ้า นักเต้นคนดังเก่งจากแบบนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป ก่อนที่จะขึ้นชื่อรายการ Celebrity Institute นะจ๊ะ จากนั้นก็ The School Lesson พี เอส สองแปดสอง ตรงนี้แอดก็ไม่มั่นใจว่าเป็นรหัสอะไรหรือเปล่านะจ๊ะ โดยในวันนี้แน่นอนพอน้องลิซ่าของเรามาก็จะเป็น class dance กับเด็กๆ โดยตอนที่เขาเนี่ยเปิดรายการดูเหมือนจะเอาของขวัญมาเซอร์ไพรส์นะจ๊ะ ซึ่งตรงนี้จะไปแจกหลังรายการแล้วบอกคนส่งของดูดิ ต้องเต้นหมุนตัวมาเบอร์นี้นะจ๊ะ คือแอดขำแล้วก็น่ารักมากๆ แล้วก็เขาก็มีการบอกด้วยว่าของที่อยู่ในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งก็ไม่ปล่อยให้เรารอช้าน้องลิซ่าของเราก็ปรากฏตัวมาอย่างรวดเร็วนะจ๊ะโผล่เข้ากอดพิธีกรแล้วแอดนี่แบบอิจฉาพิธีกรมากจังหวะนี้คือแบบกรี๊ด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 หนึ่งกลุ่ม <laughs> และตรงนี้ก็เป็นหนึ่งใน teaser ที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้ว่าน้องลิซ่ารู้สึกยังไงบ้างที่จะไปสอนเด็กๆในครั้งนี้อะไรเงี้ยน้องลิซ่าก็บอกเหมือนฉันก็รู้สึกกังวลนะคะทำตัวไม่ถูกเลยเดี๋ยวดูนะคำพูดนี้ทำตัวไม่ถูกเลยนะคะเดี๋ยวคือเข้ากล้องปุ๊บเนี่ยเชียร์แบบเหมือนเชียร์มวยทุกคนซึ่งน้องลิซ่าของเราก็ทำท่าอือฮะอือฮะพร้อมแล้วอะไรอย่างงี้แบบน่ารักโคตรๆแล้วน้องลิซ่าให้กำลังใจตัวเองด้วยฉัน I can do it ฉันจะทำได้ฉันสามารถทำได้นะจ๊ะพิธีกรก็แจกแผ่นป้าย Miss Lisa หนึ่งกลุ่มให้น้องลิซ่าติดก่อนจะเข้าคลาสแล้วก็ตัดไปที่ครูสอนเต้นของโรงเรียนนี้ที่เขาประจำอยู่โรงเรียนมาประมาณ ยี่สิบหก ปีแล้วทุกคนพระเจ้าเขาบอกว่าต้องการให้เด็กๆเนี่ยได้เต้นตามใจนึกแล้วก็ได้แบบศึกษาสรีระตัวเองให้เต้นออกมาดีที่สุดในแบบของตัวเองไม่ต้องกังวลไม่ต้องอายแล้วก็มีความกล้าที่จะแสดงออกอะไรก็ว่าไปแบบนั้นนั่นเองเนาะแล้วก็ยอมรับในรูปลักษณ์ของตัวเองซึ่งตอนนี้ฝรั่งเขากำลังรณรงค์เรื่องพวกนี้ใช่ไหมเรื่องชาติพันธุ์สีพงสีผิวอะไรก็ว่าไปในความเท่าเทียมนั่นเองเนาะแล้วก็เข้า lesson นะจ๊ะตอนนี้แผนต่างๆก็มีอยู่สามอันก็คือหา costume เพื่อให้ทุกคนเหมือนกันอันที่สองเรียนรู้ท่าเต้น rockstar ส่วนอันที่สามก็คือถ่ายมิวสิกวิดีโอนั่นเองจ้าต้องบอกว่าแต่ละอันลิซ่าของเรา professional ผ่านมาแล้วทุกขั้นตอนการสอนน้องๆก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบยากลำบากอีกต่อไปนะจ๊ะมาถึงก็ขึ้นเวทีกันก่อนมาพบเด็กๆก็มีการกรี๊ดกันไปกรี๊ดกันมาและเอ็นดูมากจังหวะนี้น้องลิซ่าของเราก็บอก scream more scream more คือแบบประมาณว่ากรี๊ดอีกกรี๊ดอีกอะไรเด็กๆก็กรี๊ดว่าอ้า <laughs> ซึ่งพิธีกรก็เบรกแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วดังเกินไปแล้วอะไรเงี้ยน้องลิซ่าก็ขำเนาะแล้วก็มีการพูดคุยกันว่า Hi guys สวัสดีทุกคนนะนี่พี่ลิซ่าเองนะคะและวันนี้พี่จะมาเป็นครูสอนเต้นของทุกคนเลยพอประโยคถัดมาเด็กๆเนี่ยพูดฮามากเขาบอกว่าชัวร์ใช่ไหมว่านี่คือพี่ลิซ่าตัวจริง <laughs> แรงมากน้องลิซ่าบอกฮะใจเย็นๆนะ อ่ะแต่น้องๆเขาก็แซวน้องลิซ่าเล่นนั่นแหละแล้วก็ถามต่อว่าพี่เอ่อมีชื่อเสียงดังๆได้ยังไงคะอะไรก็ว่าไปพี่ลิซ่าของเราก็บอกว่าอ๋อพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างงี้เพราะว่าพี่ก็มีความพยายามมาเยอะมากๆจากนั้นพิธีกรเขาก็ถามต่อว่าอ่ามีใครเป็นแฟนของลิซ่ากันบ้างก็กรี๊ดกันดังสุดเสียงที่สุดจนน้องลิซ่าของเราแบบอ๋อพระเจ้าดังมากอะไรอย่างเงี้ยทุกคนไปฟังเสียงกันเองนะแต่น้องลิซ่าสู้กลับจ้าบอก thank you แบบดังๆเลยนะเออทักทายกันด้วย energy ที่แบบว่าสุดพลังจริงๆในครูสอนเต้นในวันนี้น่ารักที่สุดในโลกเลยนะจ๊ะ <laughs> พิธีกรบอกฉันด้วยนะขอบคุณที่กรี๊ดให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนเงียบเลยจ้า <laughs> อ่ะและทีนี้พอประโยคต่อมาเด็กๆก็บอกว่าแล้วทุกคนในวง blackpink เนี่ยมาจะมากันหมดเลยไหมลิซ่าก็เล่นมุกเลยจ้าบอกว่าอ่ะเดี๋ยวพี่ขอโทรหาพวกเขาก่อนนะพี่ลิซ่าก็มีการทำท่าทำทางโทรจริงๆก็ไม่ได้โทรหรอกอะไรเงี้ยแล้วก็หันมาบอกทุกคนมีใครชอบการเต้นกันบ้างอะไรอย่างงี้เออเปลี่ยนเรื่องเร็วมากเด็กๆก็บอกหนูค่ะสองมือเลยค่ะหนูจะเต้นแล้วคุณครูลิซ่าเนี่ยก็ถามว่าเออทุกคนชอบเต้นเพราะอะไรหรออ่ะเด็กๆก็มีน้องๆคนหนึ่งเขาตอบว่าก็เพราะว่าได้ใช้ร่างกายทั้งหมดได้ใช้ energy ทั้งหมดเลยเวลาหนูเข้านอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> ก็เอ็นดูคำตอบน้องเขาไม่ไหวนะจ๊ะต่อมาที่แล้วเด็กๆก็ถามว่าเออแล้วพี่เคยเต้นกับเด็กๆมาก่อนหน้านี้ไหมคะแสดงกับเด็กๆนะคะพี่ลิซ่าบอกไม่เลย <laughs> เด็กๆก็บอกว่ามันจะบ้าเล็กน้อยนะคะก็คือน้องๆรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยแสบซนแค่ไหนนะจ๊ะซึ่งพี่ลิซ่าก็ทำหน้าแบบกังวลเล็กๆแล้วน้องก็เต้นโชว์หนึ่งกลุ่มอ่ะหมุนหัวไปนะจ๊ะหนึ่งพี่ลิซ่าก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปพร้อมเต้นกันแล้ว yes อ่ะมาอันแรกน้องลิซ่าของเราก็มีการแนะนำว่าทุกคนการที่จะเป็น girl group นะเราต้องแต่งตัวไปในทางเดียวกันธีมเดียวกันก่อนอะไรเงี้ยก็พากันไปเลือกเสื้อผ้าแต่งตัวกรี๊ดกันโอ้โหสุดพลังนะจ๊ะ make over กันแบบสุดจัดประหลัดบอกเลือกตามสไตล์ที่น้องๆเขาชื่นชอบนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็มีการแต่งชื่อวงด้วยว่าเออจะเอาชื่อวงอะไรดีเด็กๆก็มีการบอก blackpink ดีไหมสักพักหนึ่งก็มีเด็กบางคนก็เขาก็พูดขึ้นมาว่า Lisa's Group ก็คือกรุ๊ปพี่ลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยก็ตกลงไปเป็นชื่อนี้นะจ๊ะ girl group วงใหม่แห่งเอ่อ Celebrity Substitute เออคือแอดกำลังพูดไปแล้วก็ยิ้มไปเพราะว่าแอดรู้สึกว่าเอ็นดูไม่ไหวอะมันน่ารักไปหมดเลยทุกคนแล้วน้องลิซ่าของเราเข้ากับเด็กได้มากกว่าที่เราคิดเยอะมากซึ่งเขาเข้ามาในคลาสเรียนเนี่ยจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเด็กผู้หญิงผิวดำอะคือโอ้โห skill การตีลังกงตีลังกานึกถึงสมัยน้องลิซ่าของเราเนี่ยเดบิวต์ใหม่ๆตอนที่อยู่ในห้องเป็น trainee นู่นนี่นั่นนะแกน้องลิซ่าก็ตีลังกาตีหน้าตลบหลังกันหลายตลบเลยนะทุกคนไปดูได้ที่คลิป Who That Girl เนาะอ่ะมาดูอันที่ต่อมาดีกว่าเขาบอกว่า learn choreography นะจ๊ะก็มาเรียนท่าเต้นน้องลิซ่าของเราก็เต้นแบบให้ดูเต็มๆก่อนหนึ่งกลุ่มประมาณว่าให้ดูเป็นภาพร่างก่อนว่าประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคนบอกง่ายไหมเด็กๆก็บอกว่ามันดูยากมากเลยค่ะพี่ขาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่พี่ลิซ่าก็ไม่ยอมแพ้ก็ประมาณว่าเดี๋ยวจะสอนให้ใหม่อีกรอบนึงอย่างช้าๆทีละท่าเลยนะต้องยกมือเป็นตัว L ก่อนจากนั้นต้องเป็นท่านี้ท่านั้นอะไรก็ว่าไปจนจุดๆนี้พิธีกรเขาก็เต้นตามด้วยก็เอ็นดูไม่ไหว หลังจากนั้นพอทุกคนศึกษาท่าเต้นจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อ่ะเริ่มชำนาญช่ำชองอะไรก็ว่าไปแล้วเนี่ยน้องลิซ่าของเราก็บอก easy ใช่ไหมล่ะถึงเวลาแล้วที่เราจะถ่ายมิวสิกวิดีโอกันก็มีการให้กำลังใจทุกคนพร้อมนะเราจะมาเต้นพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีการแบบบล็อกกง blocking ตรงนู้นตรงนี้มีซีนนั้นซีนนี้เด็กๆก็บอกหนูใช้ bubble ฟองสบู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าพี่ลิซ่าก็ brief ต่อว่าเราต้องมี attitude แบบ rockstar นะคะต้องแบบเออเออเอออะไรอย่างเงี้ยแบบมีการเชียร์แล้วน่ารักมากแกแอดไม่สามารถอัดภาพเคลื่อนไหวมาได้เพราะนั้นทุกคนต้องไปดูกันต่อเองนะจ๊ะแต่ต้องบอกว่าดูไปยิ้มไปซึ่งจริงๆการถ่ายทำก็มีความจริงจังไม่น้อยนะเพราะน้องๆก็มีการฝึกซ้อมอย่างจริงจังแล้วก็มีการถามพี่พิธีกรว่าหนูไม่เป๊ะอีกหรอคะอะไรเงี้ยก็เต้นกันจนเป๊ะแล้วก็มีแบบการกางผ้าอันใหญ่ๆแล้วก็ปิดสตูปิดไฟทั้งหมดแล้วก็ส่องไฟสีต่างๆให้คนเนี่ยไปเต้นกันตรงหน้าเป็นรูปเงาเพื่อทำ เอ็ม วี ให้มันมีแบบมิติมากยิ่งขึ้นนะคุณครูของประจำชั้นเนี่ยคุณฟอเรสอะไรเนี่ยเขาก็มาเต้นด้วยแล้วก็สักพักนึงเขาก็ตัดเข้า Lisa's Group World Premiere แล้วนับ สาม สอง หนึ่ง ตรงนี้โคตรดีเลยทุกคน เอ็ม วี คือแบบอื้อหือ attitude เป๊ะปังน้องลิซ่าของเราใช้เวลาเพียงหนึ่งวันอยู่กับเด็กๆเท่านั้นก็ทำให้เด็กๆก็เป็น professional หน้ากล้องนะจ๊ะเลือกเอ่อเสื้อผ้าหน้าผมมาแบบเออน่ารักเลยมีป้ายชื่อกันอะแล้วแบบเหมือนหัวหน้าแก๊งอะเข้าใจว่าทุกคนน้องลิซ่าของเราก็แบบยังหน้าเด็กไงยิ่งแต่งหน้าน้อยๆวันนี้แบบใส่เสื้อผ้าแบบแนวฟรุ้งฟริ้งหวานๆแล้วแบบดูกลมกลืนไปกับน้องๆเหมือนเป็นคุณพี่คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเออตรงนี้ก็ต้องไปดูกันเองนะจ๊ะว่า เอ็ม วี เนี่ยออกมาดีงามแค่ไหนแต่ Inner Attitude บอกเลยว่าไม่มากไม่น้อยกำลังดีสำหรับน้องๆจริงๆทุกคนน่ารักมากนี่แหละเป็นการมาตกเด็กๆในอนาคตเด็กกลุ่มนี้ก็จะไปมีเพื่อนต่อแล้วก็จะบอกว่าฉันเนี่ยเคยเต้นกับพี่ลิซ่าด้วยนะเคยทำ เอ็ม วี ด้วยกันอะไรเงี้ยไปขิงข่าตะไคร้เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่น่าอิจฉามากแกคือแบบเห็นแล้วก็เอออนาคตไกลแน่ๆเพราะมีเอ่อในส่วนของต้นแบบที่ดีแล้วก็น่ารักขนาดนี้นั่นเองนะจ๊ะเออนะที่เหลือเพื่อนๆก็ต้องไปดูกันเองนะว่ามีอะไรแอดชอบหลายซีนมากๆซีนนั่งเก้าอี้เอ่ยซีนที่อยู่ในโรงหนังคล้ายๆโรงหนังนะส่องไฟเอยคือแบบมีความ create มากๆแล้วพอท้ายรายการน่ะเขาก็มีการแบบมาแจกในส่วนของของรางวัลให้กับเด็กๆเหมือนเป็นการบริจาคไกลๆหรือเปล่าตรงนี้แอดขอคาดเดาว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นการใช้เงินส่วนตัวของน้องลิซ่าหรือทางรายการร่วมกันไหมเพราะน้องลิซ่าของเราก็ชอบทำบุญอยู่แล้วเนี่ยมีข่าวหลุดออกมาเรื่อยๆว่าทำบุญมูลนิธินู่นมูลนิธินี้แล้วก็บางทีเนี่ยไม่ได้ทำได้แค่ในประเทศไทยแต่น้องลิซ่าแอบบริจาคที่ต่างประเทศนู่นนี่นั่นที่เขามีปัญหาด้วยนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมาออกรายการได้มาแสดงความน่ารักได้ตกแฟนๆไปอีกแถมยังได้ทำบุญไปอีกนะจ๊ะก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้แอดเดาเองนะทุกคนนะแอดก็แค่คาดเดานะเพราะเห็นเขามาแจกแล้วเด็กๆก็ดีใจดีใจมากๆอะไรเงี้ยก่อนจะจากลากันไปก็มีการแบบโอ้ยได้กงได้กอดกันอะไรเงี้ยแล้วก็หวังว่าจะได้เจอพี่อีกนะคะน้องลิซ่าก็โอ้ขอบคุณนะอะไรเงี้ยแล้วก็กอดโอ้ยอิจฉามาก <laughs> เอออ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้แอดก็คงจะไม่มีอะไรมากมายยาวเหมือนกันนะจ๊ะก็ยังไงมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมไปปั่นวิวคลิปนี้กันเยอะๆเพื่อจะได้เป็นแสนยานุภาพของน้องลิซ่าเวลาไปที่ไหนก็จะได้แบบมีแต่คนต้อนรับนั่นเองนะทุกคนนะอ่ะไปกันแล้วจ้าบ๊ายบายฝันดีเด้อ